เสียงคำรามกึกก้องจากเครื่องยนต์ไอพ่นที่แผดเผาความเงียบสงัดยามรุ่งสาง ไม่ใช่เพียงแค่การลาดตระเวนตามปกติ แต่นี่คือเสียงเรียกแห่งหายนะ ที่กำลังมุ่งหน้าสู่ฐานที่มั่นสำคัญของฝ่ายตรงข้าม ณ วินาทีนี้ สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ได้เดินทางมาถึงจุดแตกหัก เกินกว่าที่ใครจะคาดคิด
เมื่อกองทัพไทยตัดสินใจเปิดปฏิบัติการสายฟ้าแลบ เปลี่ยนพื้นที่สีเทาที่เคยคุกคามอธิปไตย ให้กลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตา เป้าหมายในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแนวปะทะตามสันเขาหรือผืนป่าทึบ แต่คือสัญลักษณ์แห่งอำนาจมืดที่ตั้งตระหง่านท้าทายกฎหมายอยู่ชิดติดชายแดน นั่นคืออาคารคาสิโนขนาดมหึมา ซึ่งฉากหน้าดูเหมือนสถานบันเทิงเริงรมย์เพื่อดึงดูดเม็ดเงินจากนักพนัน แต่ภายในกลับซุกซ่อนความลับทางการทหารระดับสูงสุดเอาไว้ จากรายงานข่าวกรองล่าสุดที่ได้รับการยืนยันและวิเคราะห์เจาะลึก ระบุชัดเจนว่า อาคารคาสิโนแห่งนี้ไม่ใช่เพียงบ่อนการพนัน หรือรังของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ธรรมดา แต่มันคือกองบัญชาการส่วนหน้าหรือ BHQ ที่ถูกดัดแปลงให้เป็นป้อมปราการคอนกรีตเสริมเหล็ก เพื่อใช้เป็นศูนย์สั่งการรบ และจุดปล่อยโดรนติดอาวุธ ที่สร้างความเสียหายกับทหารไทยและพลเรือนในช่วงหลายวันที่ผ่านมา
ความเหิมเกินของกองทัพกัมพูชา ที่ใช้โล่มนุษย์ และสิ่งปลูกสร้างเชิงพาณิชย์ เป็นฉากบังหน้า เพื่ออำพรางเขี้ยวเล็บอย่างจรวดหลายลำกล้อง BM21 และ RM70 ได้ถูกกระชากหน้ากากออกมาแล้ว และวินาทีแห่งการชำระแค้นก็ได้เริ่มต้นขึ้น
ภาพเหตุการณ์ที่ปรากฏต่อสายตาของหน่วยทหารพรานและนาวิกโยธินไทย ที่ซุ่มเฝ้าระวังอยู่แนวหน้า คือภาพวินาทีประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจารึก เมื่อเครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทย ทะยานฝ่าม่านเมฆลงมาด้วยความเร็วสูง พร้อมปลดปล่อยระเบิดนำวิถีขนาดใหญ่ น้ำหนักกว่า 2 ตัน พันปอนด์พุ่งตรงเข้าใส่เป้าหมายอย่างแม่นยำ ราวจับวาง วินาทีที่ระเบิดกระทบยอดตึก แรงอัดมหาศาลได้ฉีกกระชากโครงสร้างคอนกรีตที่ว่าแข็งแกร่ง ให้พังทลายลงมาราวกับปราสาททราย เสียงระเบิดดังกัมปนาทสะเทือนเลื่อนลั่นไปไกลหลายกิโลเมตร ฝุ่นควันสีดำทึบพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ปกคลุมพื้นที่สังหารจนมืดมิด นี่ไม่ใช่การยิงขู่ แต่คือการทำลายให้สิ้นสภาพ ตามยุทธศาสตร์ที่กองทัพไทยได้ประกาศไว้
ทันทีที่สิ้นเสียงระเบิดจากฟากฟ้า กองกำลังนาวิกโยธินไทยที่ประจำการอยู่ในพื้นที่จังหวัดตราด และกองกำลังบูรพาในพื้นที่สระแก้ว ได้เปิดฉากระดมยิงปืนใหญ่และอาวุธหนัก ถล่มซ้ำเข้าไปยังจุดยุทธศาสตร์ดังกล่าว เพื่อปิดตายเส้นทางการหลบหนี และตัดขาดการส่งกำลังบำรุงของข้าศึกอย่างเด็ดขาด
ความโกลาหลเกิดขึ้นทันทีในฝั่งกัมพูชา เสียงวิทยุสื่อสารที่เคยสั่งการอย่างเกรี้ยวกราด บัดนี้เหลือเพียงเสียงกรีดร้องและเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือที่ไร้การตอบรับ
สิ่งที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่าความเสียหายทางวัตถุ คือข้อมูลข่าวกรองลับสุดยอดที่หลุดลอดออกมาจากแนวหลังของข้าศึก ระบุว่าในช่วงเวลาที่ F-16 ทิ้งระเบิดปูพรมลงมานั้น ภายในอาคารคาสิโนไม่ได้มีเพียงทหารระดับปฏิบัติการ หรือเจ้าหน้าที่เทคนิคควบคุมโดรนเท่านั้น แต่ยังมีนายพลระดับสูงของกองทัพกัมพูชา
Defense News พร้อมด้วยหน่วยองครักษ์ผู้นำหรือที่รู้จักกันในนาม ทหารเสือราชินีกำลังประชุมวางแผนการรบอยู่ในวอร์รูมชั้นใต้ดิน การโจมตีที่แม่นยำระดับสัญญกรรมของไทย ได้เปลี่ยนห้องประชุมสั่งการ ให้กลายเป็นสุสานฝังร่างของผู้บัญชาการระดับสูงในพริบตา
รายงานเบื้องต้นระบุว่านายพลระดับผู้บัญชาการกองพลน้อยที่ 9 และนายทหารติดตามอีกนับสิบราย ได้เสียชีวิตทันทีภายใต้ซากปรักหักพังนั้น การสูญเสียครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเสียกำลังพล แต่มันคือการเด็ดหัวสายการบังคับบัญชาของกองทัพภาคที่ 3 ของกัมพูชา ส่งผลให้โครงสร้างการสั่งการในแนวรบด้านตะวันออกเกิดสภาวะสุญญากาศทันที ทหารกัมพูชาที่รอดชีวิตอยู่ในแนวหน้า ต่างตกอยู่ในสภาวะขวัญผวาเมื่อรับรู้ว่า แม้แต่ฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งที่สุด และนายพลผู้ทรงอำนาจที่สุด ยังไม่อาจต้านทานแสนยานุภาพของกองทัพไทยได้
ความมั่นใจที่เคยถูกปลุกปั่นด้วยวาทกรรมคลั่งชาติ ได้มลายหายไปพร้อมกับกลุ่มควันเหนือซากคาสิโน เหลือไว้เพียงความหวาดกลัวต่อมัจจุราชที่มองไม่เห็นจากฟากฟ้า และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริง เพราะปฏิบัติการของไทยยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ เมื่อสูญขวัญจากการโจมตีทางอากาศเริ่มจางหายไป
ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าไม่ใช่เพียงซากปรักหักพังของสิ่งปลูกสร้าง แต่มันคือภาพแห่งความล่มสลายของระบบบัญชาการรบที่ฝ่ายตรงข้ามเคยภาคภูมิใจ ทันทีที่การโจมตีจากฟากฟ้าสิ้นสุดลง สัญญาณเริ่มปฏิบัติการกวาดล้างภาคพื้นดินก็ดังขึ้น กองพันทหารราบยานเกราะของนาวิกโยธินไทยซึ่งวางกำลังเตรียมพร้อมรอจังหวะอยู่แล้ว
ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนพลเข้ากระชับพื้นที่ทันที เสียงเครื่องยนต์ของรถสายพานลำเลียงพล และรถถังเบาคำรามกึกก้อง ผสานกับเสียงยิงสนับสนุนจากปืนใหญ่สนามที่ระดมยิงปูพรมเพื่อเปิดทางให้กับทหารราบ การเคลื่อนที่ของหน่วยนาวิกโยธินไทยในครั้งนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ราวกับคลื่นยักษ์ที่ถาโถมเข้าใส่ชายฝั่งที่ไร้เขื่อนกั้น
ในทางตรงกันข้าม สถานการณ์ภายในกองบัญชาการทหารบกภาคที่ 3 ของกัมพูชา กลับตกอยู่ในสภาวะโกลาหลขั้นวิกฤต การสูญเสียผู้บัญชาการระดับสูงและนายพลแกนหลักไปในคราวเดียว เปรียบเสมือนการตัดหัวงูทำให้ลำตัวที่เหลือดิ้นพล่านอย่างไร้ทิศทาง
ระบบการสื่อสารที่เคยเชื่อมโยงระหว่างหน่วยเหนือและหน่วยปฏิบัติการส่วนหน้าถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่ตามแนวบังเกอร์และสนามเพลาะรอบนอกคาสิโน ต่างตกอยู่ในความสับสนอลหม่าน ไม่มีคำสั่งถอยไม่มีคำสั่งสู้ และที่เลวร้ายที่สุดคือไม่มีการส่งกำลังบำรุง ขวัญกำลังใจที่เคยถูกปลุกระดมไว้ก่อนหน้านี้ พังทลายลงในพริบตา เมื่อพวกเขาเห็นเพื่อนร่วมรบถูกฝังอยู่ใต้ซากอาคาร และเปลวเพลิงที่ยังคงลุกไหม้ อย่างไรก็ตามด้วยสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด หน่วยปืนใหญ่จรวดของกัมพูชาที่ยังเหลือรอดอยู่บางส่วน พยายามที่จะตอบโต้กลับอย่างสิ้นหวัง พวกเขาเข็นรถยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ BM21 ออกจากที่ซ่อนในป่าละเมาะและชุมชนใกล้เคียง หวังจะยิงถล่มใส่แนวรบของไทยเพื่อสกัดกั้นการรุกคืบ
แต่ทว่าเมื่อปราศจากข้อมูลพิกัดเป้าหมายจากศูนย์บัญชาการและโดรนชี้เป้าที่ถูกทำลายไปพร้อมกับคาสิโน การยิงสวนกลับในครั้งนี้จึงกลายเป็นการยิงแบบตาบอด ลูกจรวดนับสิบถูกปล่อยออกไปอย่างไร้ทิศทาง บางลูกตกในพื้นที่ว่างเปล่าบางลูกพลาดเป้าไปตกใส่บ้านเรือนของประชาชนกัมพูชาเอง
สร้างความตื่นตระหนกและซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายลงไปอีก
ทางฝั่งกองทัพไทยไม่ได้ปล่อยให้โอกาสทองนี้หลุดลอยไป ระบบเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนอันทันสมัยของไทย สามารถคำนวณที่ตั้งของฐานยิงจรวด BM21 เหล่านั้นได้ในทันทีที่ลูกแรกถูกยิงออกมา ภารกิจยิงสวนกลับหรือ Counter Battery Fire จึงเริ่มต้นขึ้นด้วยความแม่นยำระดับศัลยกรรม ปืนใหญ่อัตราจรแบบ CESR และ M198
ของไทยคำรามตอบโต้กลับไปด้วยกระสุนปืนใหญ่ขนาด
155 มิลลิเมตร พุ่งแหวกอากาศข้ามพรมแดน ตรงเข้าใส่พิกัดที่ตั้งของรถยิงจรวดข้าศึกอย่างแม่นยำ เสียงระเบิดตูมตาม ดังกึกก้องต่อเนื่อง รถยิงจรวด BM-21 ของกัมพูชาที่กำลังพยายามยิงสู้ ถูกกระสุนปืนใหญ่ไทย เจาะทะลวง จนระเบิดกลายเป็นเศษเหล็กไฟลุกท่วมคาที่ตั้ง ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นในสนามรบเวลานี้ สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน ระหว่างกองทัพที่มีความพร้อมรบ และเทคโนโลยีที่เหนือกว่า กับกองทัพที่พึ่งพาเพียงปริมาณ และผู้นำที่ขาดวิสัยทัศน์ ในขณะที่นาวิกโยธินไทยรุกคืบเข้าไปยึดพื้นที่สำคัญได้ทีละจุด ทำลายรังปืนกลและบังเกอร์ของข้าศึกได้อย่างราบคาบ ฝ่ายกัมพูชากลับทำได้เพียงถอยร่นอย่างไม่เป็นกระบวน ทิ้งอาวุธยุทโธปกรณ์ราคาแพงไว้เกลื่อนกลาด แม้กระทั่งรถถัง T-55 และยานเกราะที่เคยถูกนำมาอวดอ้างศักดา ก็ถูกทิ้งร้างไว้กลางทาง เพราะขาดน้ำมันและพลขับหนีเอาตัวรอด ฐานทัพภาคที่ 3 ที่เคยถูกมองว่าเป็นปราการเหล็ก บัดนี้กำลังจะถูกตีแตกพ่ายอย่างสมบูรณ์แบบ ท่ามกลางกองซากปรักหักพังและร่างไร้วิญญาณของผู้ที่หลงเชื่อในสงครามจอมปลอม เมื่อเสียงปืนเริ่มสงบลง ความเงียบงันที่เข้าปกคลุมสมรภูมิ กลับดูน่าขนลุกและสะเทือนใจยิ่งกว่าเสียงระเบิดที่เพิ่งผ่านพ้นไป หน่วยรบพิเศษนาวิกโยธิน หรือรีคอน ซึ่งเป็นหัวหอกในการบุกทะลวง ได้เข้าเคลียร์พื้นที่ซากอาคารคาสิโนที่พังถล่มลงมา ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้า คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะมัดตัวผู้กระทำผิดในเวทีโลกอย่างดิ้นไม่หลุด ภายใต้ซากปรักหักพังของชั้นใต้ดินที่ถูกเปิดออกด้วยแรงระเบิด ทหารไทยไม่ได้พบเพียงแค่โต๊ะพนันหรือตู้สล็อต แต่กลับพบห้องปฏิบัติการสงครามที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์สื่อสารล้ำสมัย แผนที่ทางยุทธวิธี และจอควบคุมโดรนจำนวนมาก สิ่งที่น่าตกใจที่สุด คือการค้นพบเอกสารลับ และพิกัดเป้าหมายที่ถูกระบุไว้บนแผนที่ดิจิทัล ซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่ฐานทหารของไทยเท่านั้น แต่กลับปรากฏพิกัดของโรงพยาบาล โรงเรียน และชุมชนหนาแน่นในฝั่งไทยรวมอยู่ด้วย หลักฐานเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนว่า แผนการของฝ่ายกัมพูชาไม่ได้หยุดอยู่แค่การปะทะตามแนวชายแดน แต่มีเจตนาที่อำมหิตในการสร้างความสูญเสียต่อพลเรือน เพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมือง
การทำลายฐานบัญชาการแห่งนี้ จึงเท่ากับการหยุดยั้งโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ที่อาจเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวไทยนับแสนคน
ท่ามกลางกองเศษปูนและเหล็กเส้น ร่างไร้วิญญาณของนายพลระดับสูง และนายทหารคนสนิทในตระกูลผู้นำกัมพูชา ถูกพบเสียชีวิตคาห้องบัญชาการ สภาพศพที่เต็มไปด้วยฝุ่นผง และรอยแผลจากแรงอัดระเบิด บ่งบอกถึงจุดจบที่กระทันหันและไร้ทางหนี การเสียชีวิตของระดับมันสมองสั่งการในครั้งนี้
ส่งผลให้โครงสร้างการบังคับบัญชาของกองทัพภาคที่ 3 กัมพูชา ซึ่งรับผิดชอบแนวรบด้านนี้ พังทลายลงอย่างสมบูรณ์ ข่าวการเสียชีวิตของนายพลแพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว ผ่านวิทยุสื่อสารที่ยังพอใช้งานได้ ทำให้ทหารกัมพูชาที่เหลืออยู่ในแนวหน้า เสียขวัญอย่างรุนแรง
ความแตกแยกเริ่มก่อตัวขึ้นในหมู่ทหารกัมพูชา เมื่อพวกเขาตระหนักว่าถูกหลอกให้มาตายเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มธุรกิจสีเทาและอำนาจทางการเมือง ไม่ใช่เพื่อชาติอย่างที่ถูกโฆษณาชวนเชื่อ ทหารเกณฑ์จำนวนมากที่ขาดแคลนเสบียงและกระสุน เริ่มทิ้งอาวุธและถอดเครื่องแบบวิ่งหนีเข้าป่าเพื่อเอาชีวิตรอด
บางส่วนที่ถูกปิดล้อม ตัดสินใจทำในสิ่งที่ผู้นำของพวกเขาไม่เคยคาดคิด นั่นคือการชูธงขาวขึ้นเหนือหลุมหลบภัย ภาพของทหารกัมพูชาที่เดินออกมามอบตัวด้วยความหวาดกลัว เป็นภาพสะท้อนความล้มเหลวของนโยบายก้าวร้าวที่นำพาประเทศไปสู่หายนะ
ในขณะเดียวกัน ทางด้านปีกขวาของสนามรบ ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด สถานการณ์ก็ดุเดือดไม่แพ้กัน กองเรือยุทธการของไทยได้ส่งเรือหลวงเข้าประชิดน่านน้ำเพื่อสนับสนุนการยิงจากทะเลขึ้นฝั่ง หรือ Naval Gunfire Support
เพื่อกดดันกองกำลังกัมพูชาที่พยายามจะลักลอบส่งกำลังเสริมเข้ามาทางชายฝั่ง เสียงปืนใหญ่เรือขนาด 76 มิลลิเมตรที่ระดมยิงเข้าใส่เป้าหมายทางยุทธศาสตร์อย่างแม่นยำ ผสานการรุกคืบของนาวิกโยธินบนฝั่งทำให้แนวรับของกัมพูชาในจังหวัดเกาะกงและโพธิสัตว์สั่นคลอนอย่างหนัก
ยุทธการนารายณ์แผลงศรของกองทัพไทยในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ทำลายขีดความสามารถทางการรบของข้าศึก แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเตือนที่ทรงพลังที่สุดยังผู้ที่อยู่เบื้องหลังความขัดแย้งว่า อย่าได้ริอาจประเมินศักยภาพของกองทัพไทยต่ำเกินไป การสูญเสียฐานทัพภาคที่ 3
Defense News ของนายพลคู่ใจ เป็นเพียงบทเรียนบทแรกเท่านั้น หากยังไม่หยุดการกระทำที่เป็นภัยคุกคาม บทเรียนต่อไปอาจรุนแรงและสร้างความเสียหายลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม และในขณะที่แนวหน้ากำลังแตกพ่าย วิกฤตศรัทธาก็กำลังก่อตัวขึ้นในกรุงพนมเปญซึ่งอาจนำไปสู่จุดจบของระบอบอำนาจนิยมในไม่ช้า
ผลพวงจากปฏิบัติการ เด็ดหัวมังกรที่ฐานทัพภาคที่ 3 ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงความเสียหายในพื้นที่สังหารเท่านั้น แต่มันได้จุดชนวนให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่แห่งความหายนะที่ลุกลามไปทั่วแนวรบฝั่งกัมพูชา ราวกับไฟลามทุ่ง เมื่อศูนย์กลางการสั่งการถูกทำลาย กองพันทหารราบและหน่วยสนับสนุนที่กระจายตัวอยู่ตามแนวชายแดน ตั้งแต่ช่องบก
ชองอาโนมาไปจนถึงพื้นที่เขาพระวิหาร ต่างตกอยู่ในสภาวะอัมพาตทางยุทธวิธี คำสั่งที่เคยถูกส่งผ่านวิทยุสื่อสารอย่างเป็นระบบ ได้เงียบหายไป เหลือเพียงเสียงคลื่นแทรกและความสับสนอลหม่าน ทหารกัมพูชาที่ขาดทั้งข้อมูลและเสบียง เริ่มตระหนักว่า พวกเขากำลังถูกปล่อยเกาะ ให้เผชิญหน้ากับพญามัจจุราชเพียงลำพัง
สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก เมื่อเส้นทางลำเลียงยุทธปัจจัยสำคัญ หรือเส้นเลือดใหญ่ ที่ใช้ขนส่งกระสุนและอาหารจากส่วนหลังมายังแนวหน้า ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง จากการโจมตีทางอากาศที่แม่นยำของกองทัพอากาศไทย สะพานยุทธศาสตร์หลายแห่ง และถนนสายหลักที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดอุดรมีชัยและเสียมราฐ
กลายเป็นสุสานรถบรรทุกทหารที่ถูกระเบิดทำลาย จนเหลือแต่ซากเหล็กดำเป็นตอแฝก รายงานจากหน่วยเขากรองระบุว่า ทหารกัมพูชาในบางพื้นที่ เริ่มขาดแคลนอาหารอย่างหนัก ถึงขั้นต้องขุดรากไม้และขอรับบริจาคข้าวเม่า หรือที่พวกเขาเรียกว่าอำบก จากชาวบ้านเพื่อประทังชีวิต
สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในการบริหารจัดการกองทัพที่เน่าเฟะจนถึงแก่น
ในขณะที่แนวหน้ากำลังอดอยากและขวัญเสีย ความจริงอันน่าจกใจก็เริ่มปรากฏขึ้น เมื่อกลุ่มแอปพลิเคชันแชทลับข้างทหารของกัมพูชา หรือเทเลแกรมหลุดลอดออกมาสู่สาธารณะ ข้อความสนทนาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และการตัดพ้อต่อว่าผู้บังคับบัญชา ได้เปิดโปงตัวเลขความสูญเสียที่แท้จริง ซึ่งรัฐบาลพนมเปญพยายามปกปิด
ข้อมูลระบุว่ามีทหารกัมพูชาเสียชีวิตและสูญหายไปแล้วนับร้อยนายจากการปะทะเพียงไม่กี่วัน แม้จะมีการสั่งลบข้อความและรูปภาพเหล่านั้นภายในเวลาไม่กี่นาที แต่ความจริงก็ได้ถูกบันทึกและแพร่กระจายออกไปแล้ว
วิกฤตศรัทธาที่ก่อตัวขึ้นในกองทัพ เริ่มส่งผลกระทบไปถึงเสถียรภาพของรัฐบาลในกรุงพนมเปญ
ผู้นำระดับสูงเริ่มแสดงอาการวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด เมื่อแผนการที่เคยวางไว้ว่าจะใช้สงครามชายแดนเพื่อปลุกกระแสชาตินิยม กลับกลายเป็นการขุดหลุมฝังตัวเอง การที่ไทยสามารถยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์คืนได้เกือบทั้งหมด และทำลายขีดความสามารถในการรบของกัมพูชาจนย่อยยับ ทำให้สถานะของผู้นำตระกูลฮุนสั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มอำนาจเก่าเริ่มดังขึ้น โดยเฉพาะประเด็นการนำพาประเทศเข้าสู่สงครามที่ไม่มีวันชนะ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มทุนสีเทา
นอกเหนือจากความพ่ายแพ้ทางทหาร เศรษฐกิจของกัมพูชาก็กำลังเดินหน้าเข้าสู่ปากเหวแห่งหายนะ การค้าชายแดนที่เคยเป็นท่อน้ำเลี้ยง หยุดชะงักลงโดยสมบูรณ์ ด่านพรมแดนที่เคยคึกคัก กลายเป็นเมืองร้าง สินค้าอุปโภคบริโภค และน้ำมันเชื้อเพลิงที่ต้องนำเข้าจากไทย เริ่มขาดตลาดและราคาทะยานสูงขึ้น
สร้างความเดือดร้อนแสนสาหัสให้กับประชาชน ความไม่พอใจที่สะสม เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นแรงกดดันมหาศาลต่อรัฐบาล ซึ่งหากไม่สามารถหาทางลงได้โดยเร็ว วิกฤตการณ์ครั้งนี้อาจลุกลามจนกลายเป็นการจลาจลในประเทศ ซึ่งจะเป็นจุดจบที่น่ากลัวยิ่งกว่ากระสุนปืนใหญ่ของไทยเสียอีก ในสมรภูมิการทูต รัฐบาลพนมเปญภายใต้การนำของมาเน็ตที่กำลังหลังชนฝา ตัดสินใจเดินเกมเสี่ยงครั้งสุดท้าย โดยการยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ UNSC เพื่อขอเปิดการประชุมฉุกเฉิน โดยพยายามสร้างภาพลักษณ์ว่าตนเองเป็นผู้ถูกกระทำ
แต่ทว่าเกมการทูตที่ตื้นเขินนี้กลับกลายเป็นการฆ่าตัวตายทางการเมือง เมื่อกองทัพไทยและกระทรวงการต่างประเทศได้งัดหลักฐานเด็ดออกมาตอบโต้ทันควัน ทั้งภาพถ่ายดาวเทียมและคลิปวิดีโอจากโดรนที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่า อาคารคาสิโนและโรงเรียนหลายแห่งถูกดัดแปลงให้เป็นฐานยิงจรวดและคลังอาวุธ
รวมถึงการใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ ข้อมูลเหล่านี้ทำให้นานาชาติต่างตกตะลึง และเปลี่ยนท่าทีมาตั้งคำถามถึงจริยธรรมของผู้นำกัมพูชาแทน
ความล้มเหลวในเวทีโลกยิ่งตอกย้ำความวิบัติในพนมเปญ ถึงขั้นที่สมเด็จฮุนเซนต้องออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย เรียกร้องให้ประชาชนบริจาคอัมบก และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพื่อส่งไปช่วยทหารแนวหน้า ภาพผู้นำที่เคยประกาศศักดา บัดนี้กลับต้องมาขอรับบริจาคอาหารประทังชีวิต
สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในการบริหารจัดการงบประมาณกองทัพที่รั่วไหลไปกับการทุจริต สถานการณ์ที่เลวร้ายลงได้ปลุกกระแสความไม่พอใจในหมู่ประชาชน กลุ่มต่อต้านรัฐบาลและฝ่ายค้าน เริ่มออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้โค่นล้มระบอบที่นำประเทศไปสู่สงครามที่ไร้ความหวัง
ข่าวลือเรื่องการรัฐประหารเงียบภายในกองทัพเริ่มหนาหูขึ้น เมื่อนายพลบางกลุ่มเริ่มเห็นต่าง และไม่ต้องการล่มสลายไปพร้อมกับตระกูลผู้นำ ทางด้านกองทัพไทยยังคงยึดมั่นในจุดยืนที่แข็งแกร่งและชัดเจน นั่นคือ ไม่มีการเจรจาจนกว่าภัยคุกคามจะหมดไป การยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ อย่างภูมะเขือและปราสาทตาควาย กลับคืนมาได้สำเร็จ ไม่ใช่เพียงชัยชนะทางทหาร แต่คือการกุมอำนาจต่อรองเหนือกว่าอย่างสมบูรณ์แบบ กองทัพไทยต้องการจัดระเบียบความมั่นคงตามแนวชายแดนใหม่ทั้งหมด เพื่อให้มั่นใจว่ากัมพูชาจะไม่สามารถกลับมาคุกคามอธิปไตยของไทยได้อีกในอนาคต
เมื่อแสงตะวันสุดท้ายลับขอบฟ้าที่ช่องอานอม้าและปราสาทตาควาย ความสงบที่แท้จริงได้กลับคืนสู่แนวชายแดนอีกครั้ง ธงไตรรงค์ได้ถูกเชิญขึ้นสู่ยอดเสา เหนือปราสาทตาควายและภูมะเขือ โบกสะบัดอย่างสง่างามท่ามกลางสายลมแห่งชัยชนะ
ยืนยันว่าผืนแผ่นดินยุทธศาสตร์ที่เคยถูกรุกล้ำ บัดนี้ได้กลับมาสู่อ้อมอกของแผ่นดินแม่โดยสมบูรณ์ ภาพของทหารกัมพูชานับพันนาย ที่เดินเท้าออกมามอบตัวพร้อมธงขาว เป็นอนุสรณ์เตือนใจถึงจุดจบของผู้รุกรานที่บังอาจท้าทายราชอาณาจักรไทย
สิ่งที่น่าประทับใจคือ ภาพของทหารไทย ที่ปฏิบัติต่อเชลยศึกอย่างมีมนุษยธรรม ยื่นน้ำและปฐมพยาบาลให้กับทหารกัมพูชาที่บาดเจ็บและหิวโหย สะท้อนความเป็นมืออาชีพและจิตใจที่สูงส่งของนักรบไทย ชัยชนะในครั้งนี้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ไทยไม่ใช่เพียงดินแดนแห่งรอยยิ้มที่รักสงบเท่านั้น แต่เรามีเขี้ยวเล็บที่แหลมคม และพร้อมสูงสุดที่จะปกป้องอธิปไตยของเราอย่างเด็ดขาด ยุทธการครั้งนี้จะถูกจารึกว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ดุลอำนาจในภูมิภาคนี้เปลี่ยนไปตลอดกาล จากนี้ไปจะไม่มีใครกล้าท้าทายอำนาจของพญาอินทรีแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาอีกต่อไป